สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพยุทธเหนือเทวะ ตอนที่ สองร้อยเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Arm Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก ไปกดติดตามเพจผู้แปล I am Nkob มังงะจีนแปลไทยกันด้วยนะครับ อีกอย่าง พี่ชายกู่เข้ามาร่วมพิธีเฉลิมฉลองของสำนักปิงสวนเช่นเดียวกัน พวกเราเพิ่งเจอกันเมื่อครู่ ข้าก็เลยชวนพี่เขามานั่งกันด้วยกัน ผู้มีพระคุณ คืองี้พี่จิงเทา ตอนที่ข้าขี่หลังวิหกขาว บินเล่นบนฟ้าอยู่นั้น จู่ๆก็มีปักษาในตาโลหิตไล่โจมตีโชคดีที่ได้พี่ชายกู่ช่วยเอาไว้ ไม่อย่างนั้นข้าคงโชคร้ายเป็นแน่ ยิ่งไปกว่านั้น แค่พี่ชายกู่สะบัดข้อมือก็สร้าง ก็สามารถสังหารเจ้าปักษาในตาโลหิตนั้นตายได้เลย พี่ชายกู่นั้นแข็งแกร่งมากๆเลยละ แค่สะบัดข้อมือก็สามารถสังหารเจ้าปักษาในตาโลหิตได้เลยงั้นเหรอ พี่จิงเทา อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของยายตัวเล็กนี่เล่าเลย เจ้าปักษาในตาโลหิตนั่น ถูกข้าโจมตีจนบอบช้ำไปทั่วทั้งตัวแล้ว ต่อให้ไม่มีใครทำอะไรมัน มันก็ต้องตายอยู่ดีนั่นแหละ ไม่งั้นแล้วก็อาศัยเพียงความสามารถของเขาจะสามารถฆ่าเจ้าปักษาในตาโลหิตนั่น ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้หรือ เป็นเช่นนั้น ปักษาในตาโลหิตสามารถจัดการกับปรมาจารย์ระดับแก่นทองคำได้ง่ายๆเลย หากว่ามันเกิดคลั่งขึ้นมา หากบอกว่าเขาสามารถฆ่ามันได้เพียงแค่สะบัดข้อมือแล้วก็ มันก็คงแปลกพิลึกเกินไปจริงๆ คุณชายกู่ใช่ไหม ยินดีที่ได้รู้จักนะ ข้ามีนามว่าจิงเทา เช่นกัน เจ้าคนแซ่กู พี่ใหญ่จิงเทาของข้าอุตส่าห์ให้เกียรติทักทายเจ้า เจ้ากลับทำตัวตามสบายเหมือนไม่ให้เกียรติพี่ใหญ่จิงเทาของข้าเลย เจ้าคงจะไม่รู้สินะว่าพี่จิงเทาของข้าเป็นใคร ข้าจะบอกอะไรให้ พี่ใหญ่จิงเทาของข้าคือหนึ่งในเก้าคุณชายแห่งกลุ่มไท่ฉือ สาขาหัวหยุน รู้จักกันในนาม นายน้อยจิงเทาดาบเดียวสะบั้นภูผา กลุ่มไท่ฉือ บ้าบออะไร ข้าไม่เห็นจะเคยได้ยิน ไอ้เจ้าคนแซ่กู ข้าว่าเจ้าคงเหนื่อยกับการมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วล่ะ คุณชายกูคงพูดไปเพราะไม่รู้จริงๆ คุณชายชิงเทาอย่าได้ขุ่นเคืองเลยนะคะ ฮึ ข้าไม่รู้นะว่าเจ้าโง่งมจริงๆ หรือว่าแกล้งไม่รู้จักกันแน่ ถ้าเป็นคนอื่นที่กล้าจะมาดูหมิ่นกลุ่มไน่ฉือต่อหน้าข้าแล้วก็ พวกมันจะต้องตายอย่างไร้ที่ฝังทุกคน แต่วันนี้ข้าเห็นแก่หน้ารั่วเอ๋อและเห็นแก่ที่เจ้าช่วยชีวิตของเสี่ยวโย่เอาไว้ ข้าจะให้อภัยเจ้าสักครั้ง แต่ก็เพียงครั้งนี้ ครั้งเดียวเท่านั้นนะ หากข้าได้ยินว่าเจ้าดูหมิ่นกลุ่มไน่ฉือของพวกเราอีกครั้งแล้วก็ ฮึฮึ ในตอนข้าฝังนิกายฉือเซียวด้วยตัวคนเดียว ซึ่งข้าตกลงอะไรวะซึ่งข้าต้องลงทุนลงแรงอย่างมากเพื่อสร้างมันขึ้นมา เพื่อเห็นแก่พี่น้องเหล่านั้น ข้าไม่ต้องการให้พวกเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะความสัมพันธ์ของพวกเขา ข้ายังหวังว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคต คาดไม่ถึงว่าหลังจากที่ข้าฝังนิกายฉือเซียวไปแล้ว จะมีฉือจื้อโถโผล่ขึ้นมาดำเนินกิจการผิดศีลธรรมในนามของเขาเอง หากข้ารู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แล้วก็ กลับไปข้าจะถลกหนังมันออกให้หมดเลย ลั่วเอ๋อ ไท่ชิงตงของเจ้า ปกติไม่ค่อยได้ข้องแวะกับโลกภายนอกสักเท่าไหร่ ฝึกฝนบ่มเพาะอย่างสันโดษมาตลอด แล้วทำไมพวกเจ้าถึงเข้าร่วมพิธีสืบทอดของสำนักปิงซวนครั้งนี้ได้ ไท่ชิงตงของพวกเรา มีต้นกำเนิดจากสำนักปิงซวนแห่งนี้ พี่ใหญ่จิงเทา ทำไมท่านถึงมาที่นี่ด้วยล่ะ กลุ่มเน่ฉือสาขาฮั่วหยุนของท่านมีความสัมพันธ์กับสำนักปิงซวนด้วยเหรอ ต้นกำเนิดเหรอ ไม่อาจพูดถึงมันได้สินะ พอดีว่าข้าได้รับเชิญจากพี่ติงซิงน่ะ นายน้อยติงซิงแห่งสำนักปิงซวน ผู้เป็นที่รู้จักในฐานะผู้นำของคุณชายทั้งเก้าผู้นั้นน่ะเหรอ ใช่ ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้าเคยได้ยินเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับสำนักปิงซวนบ้างหรือเปล่า ข้าพอจะได้ยินมาบ้าง เรื่องแรกคือเรื่อง เหลิงเยี่ยวชิวเหลิงเยี่ยนชิว หลอมรวมกับดวงจิตปิงซวนสำเร็จ อีกเรื่องคือหลังจากที่เหลิงเยี่ยนชิวหลอมรวมกับดวงตาปิงซวนแล้วก็ถูกท่านผู้เฒ่าของสำนักปิงซวนบีบบังคับ ให้เป็นคู่รักเต๋ากับผู้สืบทอดแห่งสำนักหยุนเซี่ยนามว่าคุณชาย ชื่อเหยียน ข้ามาที่นี่เพราะเรื่องที่สอง อะไรกัน พี่จิงเทา ตอนที่พวกเราอยู่ระหว่างการเดินทางมาที่นี่ พวกเราได้ยินว่าคุณชายเว่นเหยียนแห่งพันธมิตรจิวฮั่ว คุณชายเทียนเซียง คุณชายรั่วเหวิน พวกเขาต่างก็ชื่นชมในตัวเหลิงเยี่ยนชิวมาตลอด เมื่อพวกเขาได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาไม่พอใจอย่างมาก ได้ยินว่าพวกเขาก็จะเดินทางมาที่นี่ด้วยเช่นกัน ตอนที่สองร้อยสิบ และคุณชายรั่วเหวินยังขู่ท่านผู้เฒ่าของสำนักปิงซวนอีกว่า หากเขากล้าปล่อยให้ เหลิงเยี่ยนชิวกับคุณชายชื่อเหงียนเป็นคู่รักเต่ากันแล้วก็เขาจะทำลายสำนักปิงซวนทิ้งซะ พี่จิงเทาท่านคงไม่ได้เป็นเหมือนพวกเขาเหล่านั้นใช่ไหมที่ชื่นชมในตัวเหลิงเยี่ยวชิว ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมท่านจึงมาที่นี่ เหลิงเยี่ยนชิวถือว่าเป็นหญิงสาวที่โดดเด่นผู้หนึ่ง แต่หลังจากที่หลอมรวมกับดวงจิตปิงซวนแล้ว นางก็กลายเป็นหญิงสาวที่เย่อหยิ่งทะนงตน ราวกับว่าตัวเองเป็นเทพธิดาจากสวงสวรรค์มิปาน และอีกอย่าง ข้าไม่เคยสนใจในตัวนางเลย นั่นน่ะสิ เหลิงเยี่ยนชิวจะเทียบกับพี่สาวของข้าได้ยังไงกัน หากไม่ใช่ว่าไท่ชิงตงของเราเลือกที่จะฝึกฝนอย่างสันโดษแล้วล่ะก็ ป่านนี้ชื่อเสียงของพี่สาวของข้าคงกระฉ่อนไปทั่วดินแดนซีเปียแล้ว ถ้าเจ้ายังขืนพูดมากอีกที เชื่อไหมว่าข้าจะตัดลิ้นของเจ้าซะ นี่พี่ ก็ข้าพูดความจริงนี่ แม่นางลั่วไม่แยแสไม่สนใจการแข่งแย่งชิงดีเพื่อโชคลาภจากชื่อเสียง จิตใจมุ่งเน้นเพียงวิถีแห่งการบรรลุเต๋า ช่างน่าชื่นชมยิ่ง เหล่าผู้เฒ่ามัวแต่ยุ่งยุ่งกับเรื่องต่างๆข้างนอก ไม่รู้ว่าคุณชายจิงเทาจะมา แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ยังหวังอย่างยิ่งว่าคุณชายจิงเทาจะมา วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองของสำนักปิงซวน ท่านผู้เฒ่าเป็นผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักปิงซวน ท่านก็ต้องยุ่งเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องมาต้อนรับข้าด้วยตัวเองเช่นนี้ก็ได้ คุณชายจิงเทาเกรงใจเกินไปแล้ว นี่คงจะเป็นแม่นางซุยหยุนลั่วจากไท่ชิงตง คารวะผู้อาวุโสวีหัว ไม่ทราบว่าคุณชายท่านนี้คือ เขาเป็นสหายของข้าเอง เป็นเช่นนั้นเอง พี่จิงเทา ติงชิง อย่าได้กังวลไป ข้าบอกว่าข้าจะช่วยเจ้า ไม่ว่าใครด้านไหนจะต่อสู้กับเจ้า เพื่อแย่งชิง เหลิงเยี่ยนชิวในวันนี้ ข้าจะคอยช่วยเหลือเจ้าเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณชายเว่นเหยียน คุณชายเทียนเซียง คุณชายลั่วเหวิน หรือแม้แต่คุณชายหลงเฟยก็ตาม ล้วนไม่อยู่ในสายตาข้า รอให้ข้าได้พบกับท่านผู้เฒ่าของสำนักปิงซวน กับเหลิงเยี่ยนชิวก่อนเถอะ ข้าจะพูดกับพวกเขาเอง ข้าพนันได้เลยว่าพวกเขาไม่กล้าที่จะไม่ไว้หน้าคุณชายจิงเทาอย่างข้าแน่นอน ในเมื่อพี่จิงเทาพูดถึงขนาดนี้ เช่นนั้นข้าก็วางใจ สำหรับคุณชายฉือเหยียนแห่งสำนักหยุนเซี่ย กู่ชิงเฟิงผู้นั้น แม้แต่พันธมิตรจิวฮั่ว ข้ายังไม่แยแส นับประสาอะไรกับแค่สำนักหยุนเซี่ยเล็กๆนั่น แต่รู้สึกว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับอาวุโสเฉิน แล้วจะยังไงล่ะ ถ้าเขาไม่มาก็แล้วไป แต่หากเขากล้ามา ต่อให้เขามีความกล้าหาญมากแค่ไหน เขาก็ไม่กล้าที่จะต่อสู้กับเจ้า เพื่อเหลิงเย่าเยี่ยนชิวหรอกแน่นอน เจ้าทำใจให้สบายเถอะ ในเมื่อวันนี้เจ้า ในเมื่อวันนี้ข้าจิงเทาอยู่ที่นี่ ข้าก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเจ้า เช่นนั้นคงเป็น คงต้องรบกวนพี่จิงเทาแล้ว เชื่อมือข้าได้เลย พี่จิงเทา ท่านช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ข้าชื่นชมในตัวท่านเหลือเกิน เฮ้ย ไอ้คนแซ่กู ทีนี้เจ้ารู้หรือยังว่าเจ้ากับพี่ใหญ่จิงเทาของข้านั้นต่างกันมากขนาดไหน คุณชายจิงเทาช่างเป็นบุรุษที่น่าชื่นชมมากจริงๆ วันนี้ข้าได้เปิดหูเปิดตาแล้ว ตอนที่สองร้อยสิบเอ็ด พันธมิตรจิวฮั่ว เว่นเหยียนเซิง ทำไมข้าถึงไม่เห็นเยี่ยนชิวเลยล่ะ เจ้าสำนักเยี่ยนชิวกำลังจัดการกับธุระบางอย่างอยู่ อีกประเดี๋ยวนางก็ออกมาแล้ว หวังว่าคุณชายเว่นเหยียนจะนั่งรออยู่ตรงนี้สักครู่ อวีติงชิง ได้ยินว่าเจ้าชื่นชอบเยี่ยนชิวมานานแล้ว และปรารถนาที่จะได้เป็นคู่รักเต๋ากับนางมาตลอดใช่หรือเปล่า แล้วยังไง ลำพังตัวเจ้าเนี่ยนะ คิดจะแข่งกับข้าเพื่อเยี่ยนชิว ข้าแนะนำให้เจ้าหยุดเพ้อฝันลมๆแล้งๆของเจ้าซะ เพราะถ้าข้าเว่นเยี่ยนชิงลงมือแล้วล่ะก็เจ้าได้ตายแบบไร้ที่ฝังแน่ ช่างพูดจาเสียใหญ่โตเชียวนะ คุณชายเว่นเหยียนช่างสมกับเป็นคุณชายจากตระกูลที่มีชื่อเสียงซะจริงๆ นับว่าข้าผู้นี้ได้เปิดหูเปิดตาแล้ว ข้าชักจะอยากรู้แล้วสิว่าท่านจะสามารถทำให้ข้าตายอย่างไร้ที่ฝัง ดังเช่นวาจาที่ท่านเอ่ยมาเมื่อครู่นี้ได้หรือเปล่า จิงเทา ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ อวีติงซิง เป็นพี่น้องของข้า โอ้เหรอ วันนี้ช่างครึกครื้นกันดีจริงๆ พันธมิตรจิวฮั่ว เทียนเซียงเย่ น้องเว่นเหยียน รักษามารยาทด้วย ไม่คิดว่าคุณชายจิงเทาก็มาร่วมสนุกด้วยนะเนี่ย ช่างน่าสนใจจริงๆ แล้วยังไง หรือเจ้าคิดว่าข้าไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้ามาร่วมสนุกในครั้งนี้งั้นหรือ มิได้มิได้ ข้าจะกล้าคิดเช่นนั้นได้ยังไง ใครๆก็รู้ว่ากลุ่มไน่ฉือของคุณชายจิงเทานั้น สง่าผ่าเผย แล้วท่านจะไม่มีคุณสมบัติได้อย่างไรกันเล่า ก็แค่กลุ่มไน่ฉือ มีอะไรน่ายกย่องตรงไหนกัน ใครหน้าไหนมันกล้ามาพูดจาใหญ่โตถึงเพียงนี้ ใครมันปากพร่อยได้ขนาดนี้ฟะ นะนะนั่น รองหัวหน้าพันธมิตรจิวฮั่ว โถงซานไห่ ถังหวนซิง เหลียนเว่นเหยา รองหัวหน้าโถงช่างหลาน เจี้ยนอิงเจีย เว่นหงโจว รองหัวหน้า โถงลิ่วหัว เมี่ยวไป ไฉหยางโจว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันฟะเนี่ย ทำไมคนสำคัญสำคัญของพันธมิตรจิวฮั่วจึงได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันที่นี่มากมายขนาดนี้ ทั้งพวกเขาล้วนเป็นยอดปรมาจารย์อีกด้วย ตอนที่สองร้อยสิบสอง ลั่วเหวินเจิ้งหาว จิงเทาพบกันอีกแล้วนะ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร ข้าเป็นเพื่อนเล่วเจ้าหรือไง ข้าก็เป็นของข้าแบบนี้ตลอดนะ จิงเทา อย่าคิดว่าเจ้ามีชื่อจือโถหนุนหลังแล้วจะไม่มีใครกล้าทำอะไรเจ้านะ ข้าจะบอกอะไรให้ คนอื่นอาจจะกลัวเจ้าจนหัวหด แต่ข้าลั่วเหวินเจิ้งหาวไม่ได้เห็นเจ้าอยู่ในสายตาเลยสักนิด งั้นเหรอ ถ้างั้นวันนี้ข้าจะให้เจ้าได้รู้ซึ้งถึงเกียรติภูมิของคำสามคำที่เรียกกันว่าชื่อจือโถ ดี ถ้างั้นข้าจะตั้งหน้าตั้งตารอดูก็แล้วกัน นี่พวกเจ้าก็จะแข่งกับข้าเพื่อเยี่ยนชิวเหมือนกันเหรอ ช่างประเมินค่าตัวเองสูงกันจริงๆนะ ลั่วเหวินเจิ้งหาว เจ้าดีใจเร็วเกินไปหรือเปล่า ลู่เหวินเจิ้งหาว หรือเจ้าคิดว่าเจ้านำคนมามากมายเพียงนี้จะทำให้เจ้าชนะใจของเยี่ยนชิวได้งั้นเหรอ เทียนซืงเย่ เว่นเหยียนซิง พวกเจ้านับเป็นตัวอะไรก็ได้ คิดว่าพวกเจ้าคู่ควรที่จะเรียกชื่อข้าว่วนว่วนเช่นนั้นได้หรือ เชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถจบชีวิตพวกเจ้าตอนนี้ได้เลย ลำพังแค่ตัวเจ้าเนี่ยนะ แม่นางเปียวเปียว เจ้าถงว่าน ทูตพิเศษเว้ย ในเมื่อมากันแล้ว ก็มานั่งด้วยกันเถอะ ไม่จำเป็น หืม นี่พวกท่านสามคนไม่ไว้หน้าลั่วเหวินเจิ้งห่าวผู้นี้เลยงั้นเหรอ เอ๊ะ นี่ข้ากำลังพูดกับพวกท่านสามคนอยู่นะ คารวะคุณชาย พวกเขาทำความเคารพต่อคุณชายจิงเทาจริงๆเหรอเนี่ย ปกติพวกเขาจะทำความเคารพต่อคนที่พวกเขาเคารพนับถือเท่านั้น พวกเขาถึงจะมีท่าทีเช่นนี้ นี่ยังไงกันล่ะเนี่ย แต่ทำไมพวกเขาถึงมีท่าทีเช่นนี้ต่อหน้าคุณชายจิงเทาล่ะ พี่จิงเทา พวกเขาต่างก็ทักทายท่านอย่างนอบน้อม ท่านมัวอึ้งอะไรอยู่ พวกท่านทั้งสามสุภาพเกินไปแล้ว นี่นับว่าเป็นของขวัญแรกพบอันล้ำค่ามากจริงๆ ข้าเกรงว่าจะรับมันไว้ไม่ไหวเนี่ยสิ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ไว้มาต่อกันตอนหน้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลิดมังงะ เอ๊ะ ช่อง Arm Read Manga กันด้วยนะครับ และก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปล I am Nkob มังงะจีนแปลไทยกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านก่อนก็ไปที่เพจได้เลยนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็เพจ Facebook ของผม ลิดมังงะ เอฟ พี นะครับ เข้าไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ ผมจะลงไว้สองช่องทางนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ